ครับก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่าน นะครับนะ ก็ ก็จะมาสรุปนะครับสองตัวล่างนะครับมาอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับนะ ชุดเต็มทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสิบหกชุดนะครับ เดี๋ยวจะคัดนะครับเนาะจะคัดแล้วก็ เอาออกมานะครับเนาะ จะมากจะน้อยนี้ก็ไปอยู่ที่ตามสูตรนะครับตามสูตรนะครับนะ มาหรือไม่ก็ขออภัยนะครับก่อนที่จะไปดูรายละเอียดกันนะครับ เราไปดู คำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ แบ่งปันข้อมูลตัวเลขที่ได้จากการคำนวณย้อนหลังและสถิติเท่านั้นนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆนะ นะครับมาโดยตัวของท่านเองเด้อทีนี้นะครับพี่น้องนะ เออ สิบหกชุดเนี่ยผมให้เด่นไปแล้วก่อนอยู่ที่แถวชุดที่มีสอง และสามนะครับสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดนะครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะครับนะมันจะเด่นอยู่ที่หมวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับนะ แปดตัวทีนี้เราก็จะมาคัดนะครับใน เป็นยังไงนะครับนะน่าจะ น่าจะพอได้ลุ้นหรือเปล่าในงวดนี้เนาะงวดที่แล้วจะมากจะน้อยตัวก็ขึ้นอยู่กับสูตรตัวเลขนะครับนะเลขดับถ้าตัดช่วยได้ก็ มีชนก็น้อยตัวนะครับแต่ถ้ามาก็ ตัดไม่ได้นะครับเนาะก็ยังคงจำนวนเท่าเดิมไปก็มีนะทีนี้มาดูในส่วนองค์ประกอบของ สูตรที่ผมจะต้องนำมาตัดนะครับก็คือนะครับ เด่นล่างนะครับเลขเด่นล่างเนี่ยจับชนกันเนี่ยมันอยู่ที่สองกับสามนะครับนี่ ตัวนี้นะครับนะ มันอยู่ที่สองกับสามนะครับที่ผมขีดเส้นใต้นะครับสองกับสามนะสองกับสามนะครับ สถิติเดินเดินดีนะครับสูตรนี้นะเดินดีจริงๆนะครับเดินยาวเดินยาวดาวยาวอยู่นะครับเนาะ นะครับแต่แอดจะไม่ลง สูตรวิธีการคำนวณให้นะครับก็ถือว่าแอดมีเดี๋ยวแอดจะเอาภาพให้ดูนะครับสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณ เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นะครับนะ นะก็จะขึ้นภาพอยู่ข้างๆนะเพื่อนๆก็ดูเอานะครับเนี่ยดูเอานะครับวิธีเอ่อทำไมผมถึงไม่เขียนแต่ทำไม ได้เลขมามาเดี๋ยวบางท่านจะพูดว่าเออ อาจารย์นะครับแอดเนี่ย สมมติตัวเลขขึ้นมา เพื่อเรียกคุณดูหรือเปล่านะครับไม่ได้เรียกดูดูดูภาพนี้ดีๆนะครับเนี่ย ตรงปลาย สีดินสอผมเนี่ยครับนะ ดินสอสีเนี่ยนะครับนะจะเป็นภาพอยู่บ่งบอกเลยนะครับนะทั้งสามสูตรของตัวนี้แหละนะครับนะ ฝั่งซ้ายจะเป็นเลขเด่นนะครับนะมีโอกาสมาได้ทั้งหลักหน่วยและหลัก สิบนะครับเนาะแต่เอาตัวชนนะครับส่วน หลักหน่วยที่อยู่ทางนี้นะครับเนาะเรา ก็เอามาประกบนะครับฝั่งซ้ายสุดมาประกบนะครับมันก็จะได้เลขเด่นอยู่ที่สองกับสามทีนี้เรามาดูนะ นะครับสองกับสามนะดังนั้นสองและสามเนี่ยนะครับ เมื่อเราดูสูตรดับของเราแล้วนะครับสูตรดับของเราเราดูแล้วมัน ไม่มีครับไม่มีตัวตัดนะครับนะมันไม่ชนนะครับนั้นก็ เกิดความสบายใจ <laughs> ไม่ต้องกลัวเออของทางนั้นก็ดังของทางนี้ก็ดังนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะนี่มัน มาได้ทั้งหมดเลยครับแปดตัว นะครับนี่ ผมวงให้เนี่ยนะครับนะ คือตัวเด่นนะครับ สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับสามสี่สามห้าสามหกนะครับและอีกหนึ่งตัวก็คือหนึ่งสี่นะครับนี่ นะหลักหน่วยของเราคือเลขสี่นะครับ สาเหตุเพราะอะไรนะครับเพราะ เราได้ตัดแต้มไปแล้วนะครับแต้มนะครับ แต้มของเราก็จะมีห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะครับเพราะมาจากไหน ก็ดูที่ปลายดินสอสีผมนะครับนี่ ภาพ บ่งบอกถึงแต้มรวมสองตัวล่างนะครับนะผิดไปแค่สองงวดนะครับนะนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ ผิดไปแค่สองงวดนะครับนะ นี่ตรงนี้แหละครับดูว่าเพื่อนๆนะ สองตัวล่างผมให้มาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดตัวที่วงครับนะ แปดตัวนะครับนะ เพื่อนๆชอบตัวใดนะครับนะทีนี้นะครับ ตัว เอ่อ ในแปดตัวเนี่ยที่ ที่ที่ผมให้มาเนี่ยทีนี้เราไปดูในส่วนของนะครับ เอ่อ ตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้นะครับนะตัวเลขที่จะเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นหนึ่งสี่ สองสี่ นะครับ สองห้านะครับสามห้า สองหก สามหก สองเจ็ดนะครับสามสี่เป็นเป็นเลขพี่น้องนะครับนะมันอยู่ใกล้กันนะมันจะมีโอกาสออกได้หรือเปล่าก็ ไม่รู้นะครับแต่ตามที่เราคัดดูแล้วจริงๆเนี่ยนะครับนะก็มาตามคัดนี่แหละนะครับนะเพื่อนๆนะก็ดูเอานะครับนะเนี่ยผมคัดให้แล้วนะครับนะ คัดสรุปบนล่างนะครับเนาะตามที่วงนะครับนะมากถ้าท่านคิดว่ามากท่านก็ไม่ต้องตามเอาแค่ดูก็พอนะครับ ที่วงให้เนี่ยมันมีอยู่แค่ทั้งหมดแปดตัวนะเพื่อนๆนะ นี่ก็สามนี่ก็สองนี่ก็สามนะครับเป็นแปดตัว แปดตัวใครคิดว่าเยอะก็ กดเอาแค่ดูก็พอนะครับก็ไม่ต้องติดตามนะครับนะ นะครับและนะครับและและนะตัวที่วงก็ใช่ว่าจะไม่ไม่ได้วงอ่ะก็ใช่ว่าจะไม่มานะครับมีโอกาสมาได้เช่นกันแต่ ตามสำหรับผมนะและสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณผมบอกง่ายๆว่าที่วงเนี่ย มาน้อยไงผมถึง โอกาสมันมาน้อยนะครับตัดด้วยแต้มนะครับตัดด้วยเลขเด่นแล้วนะครับก็ถือว่าถือว่ามีโอกาสมาน้อยนะครับนะแต่ทีนี้นะครับ ตัวที่วงก็ก็ใช่ว่าโอกาสที่จะมามากเช่นกันก็ หรือไม่มาเลยก็มีนะนั่นก็คือการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะเพื่อนๆก็เอาไปเป็นแนวทางพิจารณาดูนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลสถิตินะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณรับรับชมนะครับนะอ่ะ ก่อนจากกันนะครับนะผมก็ขอฝากช่อง YouTube ก็แล้วกันช่องเลขเด็ดแอดต่อเด้อพี่น้องเด้อผมฝากนะครับนะก็สำหรับท่านที่ติดตามนะก็ดูนะครับนะ นะโอกาสที่จะมาครับติดไม้ติดมือกันนิดหน่อยหาลอตเตอรี่ครับนะหาลอตเตอรี่กันดูนะครับอาจจะมีมานะอาจจะได้ขี่สงกรานต์นี้นะครับแล้วก็ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะเดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเอจะมาชมเอามาพูดคุยกัน หลังๆช่วงหลังๆก็แล้วกันสำหรับนะ แนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ